สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ วันนี้อากาศวันนี้เป็นยังไงนะคะ รู้สึกหนาวมากนะคะ หนาวมากๆเลยนะ ดูนะคะ บรรยากาศหน้าหนาวจะมีนะคะ มีเมฆนะคะ มีเมฆในตอนเช้าที่หนามากปกคลุมนะคะ แสงพระอาทิตย์ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงสิบสองนาทีนะคะ ยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นมา ที่เห็นแนวนั้นเป็นแนวเขานะคะ ภูเขานะ ภูเขา ภูเขาที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ โอ้โห นะคะ มีเมฆปกคลุมนะคะ บริเวณนี้มีเมฆปกคลุม มันเลยทำให้ อ่า อากาศหนาวเย็นมากนะคะ ภายนอกนี่ สององศานะคะ วันตอนวันนี้นะคะ สององศานะคะ ไม่สามารถเห็นพระอาทิตย์ได้เลยนะคะ ปกคลุมทั้งหมดเลยเห็นไหมคะ เจ็ดจะแปดโมงแล้วนะคะ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะคะ ดูเมฆนะคะ ปกคลุมไปด้วยเมฆทำให้มีอากาศที่หนาวเย็นเย็นมากๆนะคะ ป้าดาต้องใส่เสื้อสองชั้นห่มผ้าสามผืนนะคะ สองผืนเอาไม่อยู่นะคะ ต้องไปซื้อเพิ่มอีกหนึ่งผืนนะคะ เมื่อวานไม่อยู่นะคะ หนาวนะคะ นอนนี่ตัวงอจนเส้นยึดเลยนะคะ ที่ปวดข้อมือปวดข้อเท้าก็เริ่มปวดเยอะขึ้นนะคะ ด้วยอากาศที่หนาวเย็นนะคะ ดูนะคะ เราจะรอพระอาทิตย์ขึ้นไหม รอรอนะคะ ว่ามันจะขึ้นกี่โมงนะคะ ตอนนี้เจ็ดโมงกว่านะคะ พระอาทิตย์มีแค่แสงลำไรนะคะ แต่ปกคลุมไปด้วยเมฆนะคะ เขาบอกว่าถ้ามีเมฆเนี่ยจะไม่หนาวเท่าไหร่นะ แต่มันหนาวเหมือนกันนะนะคะ ถ้ามีก้อนเมฆมันจะ อ่า อะไรนะ บดบังความเย็นจากข้างบนใช่ไหมนะคะ ป้าดาฟังจากเพื่อนมานะคะ มันจะบดบัง อ่า ความเย็นจากข้างบนได้นะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีเมฆจะเย็นยิ่งกว่านี้นะคะ สโนว์ตกเลยเนาะ นี่เราใกล้จะเห็นสโนว์กันแล้วนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะ อีกประมาณหนึ่งเดือนเราก็จะเริ่มเห็นสโนว์สองเดือนนะคะ ประมาณสองเดือน สโนว์ก็จะเริ่มเยอะนะคะ สโนว์ตกนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ อากาศจะมืดครึ้มยิ่งกว่านี้อีกนะคะ วันนี้สาดาก็มาถ่ายภาพบรรยากาศเช้าๆให้ชมนะคะ ไม่มันหนาวเย็นนะคะ ต้องกิน ช็อกโกแลตร้อนไปหนึ่งเหยือกนะคะป้าดาไม่กินแก้วนะแก้วไม่พอต้องกินเป็นเหยือกนะคะมันถึงจะอุ่นนะคะร่างกายอุ่นขึ้นป้าดาก็เลยมาถ่ายคลิปได้นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็น คลิปแรกนะคะที่ ในรอบ อ่า เกือบจะสิ้นเดือนเนาะ นะคะป้าดาไม่ได้ลงคลิปมานานเลยนะคะแต่ก็ ต้องไปหาที่ลงนะคะเพราะที่นี่ก็ไม่สามารถใช้สัญญาณ ไวไฟ ได้นะคะ เน็ตก็ไม่มีนะคะไม่มี ซิมโทรศัพท์ก็ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่า จะต้องย้ายไปที่ใหม่นะคะเพราะที่นี่ หนาวเย็นมากนะคะป้าดาต้องย้ายไปที่ใหม่นะคะ เดี๋ยวไปที่ใหม่ป้าดาก็จะ น่าจะไลฟ์สดได้แล้วนะคะตรงนี้เป็นที่อับคลื่นจริงๆนะคะ ยิ่ง อากาศหนาวๆยิ่งไม่มีสัญญาณแต่ตอนนี้ป้าดาไม่ได้ไปจ่ายค่าซิมแล้วนะคะเพราะว่า ซิมนี้มันไม่สามารถใช้งานอะไรได้เลยนะคะนอกจากโทรทางโทรศัพท์ก็ให้เราเสียตังค์อีกเหมือนกันนะคะก็เลยไม่ใช้แล้วนะคะป้าดาไม่ได้ไปจ่ายตังค่าซิมแล้วนะคะ ก็ให้เขาตัดไปเลยให้เขาบอกเขาว่ายกเลิกนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบต้องจ่ายทุกเดือนไม่ไม่ได้ตัดบัตรนะคะ ถ้าตัดบัตรมันก็จะตัดเราอัตโนมัติถ้าเราไม่ไปยกเลิกนะคะเดี๋ยวป้าดาก็ จะไปยกเลิกซิมนี้นะคะเพราะว่า ยกไม่ได้ใช้แล้วเราไม่ได้ต่อแล้วแต่ควรจะไปยกเลิกไม่งั้นมันอาจจะต้องเป็นค่าใช้จ่ายที่เราค้างอยู่หรือเปล่านะคะเราป้าดาไม่แน่ใจว่า อ่าที่ที่นี่มันจะเป็นเหมือนไทยเราไหมนะคะ มันเพิ่งจะได้สองเดือนเนาะ ดูนะคะท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยก้อนเมฆดำนะอยู่ใกล้ๆเลยเนาะ ฟ้าติดเขาเลยเห็นไหม <laughs> ก้อนเมฆติดภูเขาเลยเราจะรอดูแสงแรกของวันนี้นะคะ จะได้ไหมตอนนี้สี่จะห้านาทีแล้วนะคะ <coughs> อีกสามนาทีจะได้ครบแปดนาทีดูว่าเราจะได้เห็นแสงแรกของวันนี้ไหมนะคะ จะโผล่พ้นภูเขามาให้เราได้ชมกันไหมนะคะ อ้าวมันเริ่มจะมาแล้วประดาว่านะคะเริ่มเป็นสีแดงแล้วนะคะ สีแดงเริ่มเยอะขึ้นเนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะ แสงพระอาทิตย์มาเราก็จะอุ่นบ้างนะคะแต่มันก็ยังเย็นเนาะ เดี๋ยวประดาดูตรงนี้นะคะว่า อีก สองนาทีครึ่งนี้จะพ้นเขามาให้เราได้ชมไหมนะคะ พูดไปปากก็แข็งนะคะเนี่ยเย็นมากนะ ใส่เสื้อนี่สองตัวนะคะเสื้อกันหนาวสองตัวอย่าง ป้องกันแบบป้องกันเลยนะ ป้องกันความเย็นป้องกันลมนะคะ ยังไม่ได้ป้องกันหิมะนะป้องกันแค่ลมอากาศเย็น ใส่ถุงเท้าหนานะคะ ประมาณห้าเซน <laughs> หนามากแต่ก็อุ่นนะคะ ใส่นอนเลยเนาะ ยาวถึงหน้าแข้งนะคะป้าดาอยากได้ถึงแบบเป็นกางเกงเลยนะ <laughs> มันจะได้อุ่นถึงขาเลย แต่เขาคงทำให้ไม่ได้นะ เรามาดูนะคะ แสงแรกใกล้จะถึงย่างตอนนี้หกนาทีกว่าแล้วนะหกนาทีกว่าแล้ว ยังไม่เห็นแสงแรกของเราเลยนะ ถ้าโผล่พ้นขึ้นมาน่าจะโผล่ตรงนี้นะ น่าจะโผล่ตรงนี้นะคะ ถ้าโผล่ตรงนี้ปุ๊บก็ แสดงว่าพ้น ภูเขาตรงนี้นะคะ รอรอรอ นะ เย็นมาก อยากจะบอกว่าเย็นมากๆนะคะ ดูนะคะ ดู ดูก้อนเมฆหนาตึ๊บนะคะ ไม่มีช่องของอากาศเลยนะ หนาตึ๊บนะ ป้าดาให้ดูนะ ตัวนี้ หนาตึ๊บ มาข้างล่างข้างล่างเริ่มละลายแล้วนะคะ เริ่มมีแสงพระอาทิตย์ขึ้นมานะคะ เราจะมาดูแสงแรกกัน โผล่ยังโผล่ยังนะคะ เจ็ดนาทีแล้วยังไม่โผล่เลย คงจะได้เห็นแค่นี้แล้วมั้งใกล้แล้วนะคะป้าดาว่าแสงมันเริ่มจ้าขึ้นแล้วเนาะ นะคะภูเขายังมีอ่าอะไรอะทะเลหมอกนะคะ แต่เรา ในกล้องป้าดามองไม่เห็นแต่ป้าดามองเห็นเป็นทะเลหมอกนะคะ ก่อน ก่อนถึงเขามันเป็นทะเลหมอก อ๋อจะขึ้นทันไหมนะคะจะเป็นนาทีแล้ว มาชมกัน โอ้ยยังไม่เห็นเลยนะคะ รออีกนิดนึงนี่แปดนาทีแล้วยังไม่เห็น อ้าว ขึ้นไหม แสงมันเริ่มจ้าขึ้นเรื่อยๆนะคะ แปดนาทีแล้ว ขึ้นยัง ยังไม่ขึ้นนะคะ พระอาทิตย์ยังไม่กล้าโผล่พ้น อ่าภูเขาลูกนี้เลย <laughs> เนาะ ยังไม่เห็นเลยนะคะน่าจะแปดโมง ตอนนี้เจ็ดโมงกว่าๆนะ เห็นไหมไม่เห็นนะคะ แปดนาทีเกือบเก้านาทีแล้ว โอเคเดี๋ยวป้าดาถ่ายคลิปหน้าไว้ให้ชมนะคะ คลิปนี้ อ่าเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ